เลดี้
เอาของอะไรไปมั่งเนี่ย
เฮ้ยเรายัง ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาเชี่ยอะไรไปเลย
โอเคสวย เนี่ยแหละ ตัวเปล่า ตัวเปล่า The Series ไป
แหละโหยไปเลยเอาอะไรกัน
ท้าทายหน่อย บ้านก็บ้านเล็กอยู่แล้วอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าที
เอ็ดฟิลโรด
มงาน
บ้านริมถนนนะ
ทีมงานเขาเตรียมของไว้ให้แล้วไง
เชี่ย ของฟรีมาใน <laughs> สายงบน้อยอีกแล้ว โอ้ย งบน้อยก็มีของพอตัว quest มีแล้วมั่ง หาสิ่งผิดปกติด้วย
Detective เสียง
EMF ได้ แล้วก็ตรวจสอบด้วย
โอ้โห
Sound Parabolic Microphone มันคืออันนี้ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่วะ ให้ตรวจสอบเสียง
น่าจะเป็นในเครื่องคล้ายๆที่ครอบหัวน้องหมา
อ๋อ งั้นก็ไม่มี
โอ้โหกล้องก็ไม่มีอะไรกันคะเนี่ย
กล้องมีตัวหนึ่งไฟฉาย กูจองไฟฉายขาวแล้วกัน เอาไฟฉายอันโน้นไป
อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น โหลดผีแน่นอน
ไม่ เมื่อกี้เปิดไฟ
ตกใจเลย
เดี๋ยวเตอร์เอาอันนี้ไปแล้วเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วกัน ไป
อ่ะเตรียมไลฟ์สดละ
คือคราวนี้ไม่มีอุณหภูมิอ่ะ สวยมาก เล่นอยู่ๆก็มาโหมด hard จออะไรไปมั่งเนี่ย กล้องไฟฉาย อ๋อ
นี่ไง
เตอร์ EMF ไม่เอาอันนี้ไว้พูดหน่อยเหรอ
มันเต็มมือแล้วอะ โอ้โห
เปิดเลยนะ หนังสือกูเก็บหนังสือไปก่อนก็ได้นี่หว่า หนังสือยังไม่รู้ อ่ะ ทิ้งไป
เปิดเลยครับ ว่าไงครับคุณเจดี
เชื่อเราไม่มีไฟเอ็ม
โอ้โหไม่มีไฟต้นเกม
เราจะไปคัตเอาท์ก่อนหรือว่าลุยแม่งเลย ไปคัตเอาท์ดีกว่าอะไร
มองไม่เห็นนะ <laughs> ประเด็น
เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อ แสง จะมีไฟม่วงกลัวอะไร เฮ้ย
โอ้ไฟม่วงอย่างกำลังสว่าง
เนี่ย กูเป็นไฟประจำทางให้แล้ว คัตเอาท์อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เดินเดินนะ
กูรอถ่ายรูปอยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้ ไม่น่ามี
อย่างมืด
ไม่เจอ ไม่เจออะไรทั้งนั้น
ไม่มี
ไม่ดูบ้าน ไม่ดูบนรถก่อนนะ ตัว วิ่งละ
ไม่มีใครเขาดู เราระดับ First Impression
ชิบหายกูมาถูกทางปะเนี่ย Help
ไปทางไหนต่อได้อีก
กลับ เลี้ยวซ้ายไม่ใช่ ทางไหนทางกลับวะ
เฮ้ยนี่แน่นอน
กูหลง
นี่ลงรถหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ว้าว ไหน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ไหม ใช่คัทเอาท์เป็นแบบใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ว้าว เปิดไฟ
เฮ้ยเปิดไปแล้ว
เปิดไฟเลย เออ สวย
โอ้ยังมืด
ใครเปิดห้องนี้ทิ้งไว้นะ ทางเดิน
ก็ที่เปิดตอนเข้ามาไง
อ๋ออันนี้ทางกลับ โอเค เข้าใจละ เก็บเลย กุญแจรถ
เปิดแม่งทุกห้องเลยแล้วกัน
มีชั้นบนด้วย เฮ้ยเทียนเอาไม่ใช่ขาโต๊ะ
<laughs>
ไล่เปิด
เทียน
EMF G Where are you
อืม เออมันต้องคุยแล้วระดับนี้
Where are you อันนั้นโจใช่ไหมใช่เงาอย่างกับผี How old are you
ข้างบนนี้ที่เปิดไฟอยู่ไหนอะ
Are you here โคมไฟอะไร
ที่เปิดไฟอยู่ไหนครับเนี่ย
นี่คลิก
เฮ้ยเจอละ
ได้เวลาไฟดับแล้วอันนี้มันประตูมันเปิดอยู่แล้วปะเนี่ย หรือว่าโจมาเปิด
ไม่รู้ยังไม่ได้แตะเลย
งั้นก็ลองไฟฉายดิ โอเคชัดเจนถ่ายเลยเจ๊
เฮ้ยมี
ชัดเจนแล้วอยู่แถวนี้แถวนี้ห้องนี้เปล่าไม่ห้องนี้ก็ชั้นเนี่ย
อ๋อ เราจะวางยังไงดีให้มันเฟี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ๆวิทยุไง
เฮ้ยเสียงขนลุกวิทยุไหนวะ
ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้
Where are you Where are you How old are you Are you here Give me a sign
เฮ้ยแต่ มัน
ฮะ เฮ้ยกี่ขีดกี่ขีด
เฮ้ยสอง
หาถือหาดิกูถือเองก็ได้ อยู่2 1
นี่มันดังแถวหน้าประตู
ไม่ได้ ไปเอาหนังสือก่อนไปเอาหนังสือเอากล้องมาตั้งดีกว่าเอาหนังสือเอากล้องมาตั้งรู้แล้วว่าอยู่แถวนี้ เชียอันนี้อยู่
เราไม่มีที่ตั้งกล้อง
หนังสือกล้องอยู่ไหนอ๋อกล้องอยู่กับโจอันนี้ ทิ้งกล้องมันถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน อันนี้ sound sensor ใช่ไหม
เราไม่มีขาตั้งกล้องโอ้โหโคตรเศร้า
ก็วางไว้กับอะไรก็ได้
ไม่มันเปิดไม่ได้มัน
วางไว้กับมุมโต๊ะ
คือวางไปแล้วแล้วมันหุบเองเว้ย
คลิกขวาโจกดวางอ่ะกด F แล้วก็หมุนได้เนี่ยกด F ค้างโอเคกูวางล่วงเอง อันนี้คือบันทึกแล้วกด F ฟัก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแถวนี้เลย
เจอว่ะ
เจอว่ะวิ่งผ่านเลย
ไอเด็ก
กูวางบนแก้วนะ
เด็กน้อยเด็กน้อยเมื่อกี้เด็กน้อย
เออเอาแก้วทิ้งคลิกขวาคลิกซ้าย
เฮ้ยปิดว่ะมันปิดเองว่ะ
เปิดยังไงวะเนี่ย
สองที่เดียว กด F ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยไฟไฟไฟ ไฟกระพริบไฟกระพริบ ลองไปส่องกล้องดูดิว่ามันมองเห็นป่ะปิดไฟ
เปิดยังเนี่ย
ปิดไฟแล้วลองมาดูกันดีกว่า
ไม่มันปิดอยู่หรือเปล่าหรือมันเปิดอยู่
เอาแต่ลืมอันนี้ ไม่หมายถึงไฟขาวๆเนี่ย กูเสี่ยงตายอีกแล้ว
ไม่หมายถึงกล้องมันเปิดอยู่หรือเปล่า เอากล้องเปิดอยู่
ไม่รู้ก็ลองส่องดูไงจะได้รู้ว่าเปิดไหม แต่สรุปเปิดใช่ไหม
เปิดอยู่ เฮ้ยนั่น
ปิดไฟ
หนวิ่งเล่นน่ะ
ปิดไฟ ปิดไฟ ไม่ได้ปิดไฟ
ที่แน่เรารู้แล้วหนึ่งอย่าง
แป๊บหนึ่ง สองอย่างเลย มีอะไรนะ
เออสองอย่างมี fingerprint ด้วยแล้วก็มี DOTS
DOTS แล้วก็ fingerprint โอเค เชี่ยไววะ speedrun อีกก็ Banshee Phantom แล้วก็ Goryo โอเค ถ้ามี EMF เป็น Goryo มี Ghost Orb เป็น Banshee Spirit Box เป็น Phantom โอเค ตัด Ghost Writing แล้วก็ Freezing ออก EMF Ghost Orb Spirit Box โอเค ดูกัน เชี่ยกูไปปิดเองก็ได้ว่าไฟเนี่ย ถ้าตายก็
อะไรไฟสว่างโล
ฝากด้วยแล้วกัน
มันดูไม่ใช่มุมฉลาด
เออ ทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆวะ
อืม
ไป อ้าวอ๋อ อันนี้มันนี้นี่วะ ไ<laughs> อเครื่องดอทมันสว่างแท้
สว่างโล่เลย
เฮ้ยเฮ้ย Ghost Orb
เฮ้ยมี
Ghost Orb Ghost Orb
ghost orb
จบละ
โอ้โหจบเลย
จบละ
Banshee
Banshee ง่ายวะ
เด็กน้อย ไอเด็กน้อยวิ่งไปมาอยู่แถวเนี้ย
แค่เด็กวิ่ง ต่อไปก็ detect paranormal sound with parabolic microphone ไม่
เราไม่มี
มี parabolic microphone สรุปคือ จบแค่นี้ ไป ลาก่อน
จบเถอะ quest ลง quest ลองไม่ต้องทำหรอก
ไววะ Banshee โดนขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ยยังไงก็ถูกอะหาสามอันเป๊ะอะยกเว้นเราจะตาฝาดเห็นไอ้ Ghost Orb อะ ถ้า Ghost Orb ไม่ตาฝาดก็อย่างนี้
ว่าน่าจะไม่ฝาดหรอกน่าจะของแท้
เฮ้ย
เอ้ย Banshee มา
เอาว่ะเอ้ย
ได้112 บาทมา
อ๋อ กด skip เลย
แบบเปิงๆ
เอาว่ะ112 บาท เชีย เจ๋ว